เออ
เดี๋ยวก็สับตะไคร้ด้วย
สับตะไคร้ สับลูกเพชรสดด้วย
ครับผม
โอ้ย ตายห้องเนี่ย
สัญญาณไม่ดีเว้ย ฟ้าร้อง
น้ำอม
เฮ้ย บักเขียวบ่เอา เอาบักแดงๆ เก็บบักพริกเมือบ้าน เก็บบักพริกเมือบ้าน
เขาเก็บกันง่ายเลยนะ
เขาเก็บบ่อยเออ อุ้ย เด็ดไปไม่ได้ตัวเอง อุ้ย ตายหมดอะ พริกก็ตายหมด ตายว่าไง ใจเก็บต้นเดียว
อันนี้เก็บไม่ได้ ฮะ เข้าใจ
เออ ตายหมดเลย มันอันนั้นอย่างเตะได้เลยนั่นน่ะ
รับจ้างเก็บไม่เป็นนะ
เออ นี่แต่รับจ้างเก็บเจ๊งเลยชุดหนึ่ง
ส่วนเขา
เจ๊งไปเลยเด้อ
เป็นยังล่ะบักขาว
เอา แล้วมันออกทาง
แดงๆ ครับผม
บักขาว โอ้ หน้าตาบ่เก็บพริกเป็นว่ะ โอ้ย บ่น่าเก็บพริกว่ะบักขาว
แต่ขอเปะดิ
เอาแล้ว
เร็ว สลับกัน
ได้ไปเลย ไปนู่นก็เก็บ
มันออกทางนู้น
เอาไอ้เด็กนี่ก็ให้มาเก็บลูกเพชร มานั่งยบอยู่แล้ว ไหนล่ะบักพริกไหนล่ะ ไหนมาเบิ่งบักพริกหน่อยเว้ย บักพริกไหนล่ะ
ถ่ายรูปแต่แล้วถ่ายรูป
โอ้ย บักพริกวะ มีแต่ใบพริกวะ อุ้ย ก่อนนี้ได้ปีกเลยเว้ย
เก็บเอาไปกินจังบ่ได้ซื้อ อันได้มาอีสานนะสิ
อันนี้เขียวๆ บ่เก็บ มาเก็บแต่แบบแดงๆ เหรอ
เขียวแดงเก็บปนกัน
เหรอ เอาได้เลย เขียวก็เอาได้เหรอ
เอาได้
อ๋อ นึกว่าเก็บแต่แดง
ๆ นี่เอาไปแจ่ว ไปแจ่วที่กระแซ่บหนึ่ง แต่นี่ก็เก็บ
อ๋อ เออ ไอ้พวกนี้เก็บแดงๆ นู่น ไม่ได้เก็บเขียวๆ หรอก
เก็บผสมกัน
เอาเขียวๆ ก็ได้เว้ย ข้าเว้ย เออ เขียวๆ ก็ได้ แดงก็ได้ รวมๆ กันวะ
รวมกัน ผสมกัน
แต่ก็จ่ายนี่เขียวกับแดงปนกันเลย จะได้มาต้องวินเลย
เข้ามือเลย เข้ามือเลย
อะไรเข้ามือลูกเพชรเนอะ
ตายเลย
<laughs> เออ เขียวๆ แดงๆ ได้กันอยู่ ได้กันอยู่ ว้า ข้าวรู้งานนะเว้ย พลัด เก็บไปดิ โล 6 บาทนะ นี่รับจ้างเก็บนี่ก็เก็บโล 6 บาท
แต่กัน
เลือดแต่การเนี่ย ดอกไปไหนเลยวะ โล 6 บาทเด้อ โล 6 บาทเด้อ เก็บบักพริกเด้อ โล 6 บาท
ไปขายเข้าโล 60 แล้วเขาก็เห็นทางไอ้นี่ยูทูบ แล้วเขามาซื้อโล 6 บาทล่ะ
นั่นไง โล 6 บาทก็แคบมาแล้วก็แคบเมาเลยเนี่ย ดีอากาศไม่ร้อนเนาะ
เอาถุงมาเทใส่แน่ ใส่ผู้ใดเป็นคนเอาถุง
ผมครับ
ยายถุงมาเทใส่
เอาถุงไป ถุงไปถ่าย ถุงไปถ่าย เอาถุงไปให้ยายถ่ายหน่อยนี่
เออ ไปเก็บวะ
ให้ดูปลาขาวเก็บ อุ้ย ได้จักโลอ่ะปลาขาวอ่ะ อุ้ย
3 โลกว่าครับ 3 โลกว่า
อุ้ย ได้ครึ่งโลอ่ะปลาขาวเก็บ โอ้ย เก็บลูกเพชรกลับบ้าน
เก็บลูกเพชรใส่บิขี้เลย
โอ้ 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 เดี๋ยว ตาเด่นช่วยเก็บวะ ไอ้ข้าวเก็บช้าแรงให้แล้ว